สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ผู้ติดตามช่อง YouTube ของผมนะครับเนาะ วันนี้ก็จะพามาเล่นบ้านริมมูลนะครับ เป็นบ้านริมมูลนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งริมมูลเนาะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนักล่าเห็ด Channel ทุกคนนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งริมมูลนะครับ แม่น้ำมูล ช่วงนี้ก็เข้าสู่ช่วง โหมดฤดูแล้งนะครับเนาะ ฤดูแล้งนะครับเนาะ ผมจะพาไปเบิ่งแม่น้ำมูลเห็นไหมครับ น้ำมูลไหล รัง สองฟากฝั่ง อุบลวาริน แววสำเนียงเสียงพิณ ซึ้งใจอ้ายบ่ลืมลง เข้าพรรษาปีนี้ มีไม่อนง เทียน พรรษาร้องส่ง สองเรายังคงรักกันชื่นบาน เตในงาน นะครับเป็นน้ำมูลนะครับเนาะ เป็นแม่น้ำที่หล่อเลี้ยงชีวิตของเอ่อชาวชาวบ้านวังยางนะครับ แม่น้ำมูลจะล้อม จะโอบล้อมบ้านวังยางไว้นะครับ แล้วก็แม่น้ำชีก็มาประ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 จบกันอยู่นี่นะครับอยู่กับบ้าน หมู่บ้านผมอยู่นะครับเนาะ นะครับบรรยากาศ บรรยากาศของริมแม่น้ำมูลนะครับเนาะ จากถ่าย เอฟ ซี เบิ่งนะครับ บรรยากาศเป็นจังได นะครับเนาะ นี่น้ำมีหยัง ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี นะครับที่เขามา ชมให้เอ่อมาชมแล้วก็มาให้กำลังใจกับช่องนักล่าเห็ด Channel นะครับเนาะ ขอบคุณทุกคนนะครับ ทุกบ้านทุกหลังนะครับซอยกันไปนะครับเนาะ นี่แหละครับนี่แม่น้ำมูล แต่ว่ายามมื้อเช้าจะเหมาะดีนะครับ นี่ก็คือเรือนะครับ เรือไปขี่หาปูหาปลานะครับเนาะ ใส่เบ็ดใส่หมองใส่ กระบังสอนวิ่งนะครับหาสอนกุ้ง ริมแม่น้ำมูลเราก็ต้องใส่เรือนะครับเนาะ นี่แหละครับบรรยากาศ แม่น้ำมูลนะครับเนาะ พาชมบรรยากาศแม่น้ำมูลเด้อมื้อนี้ อันนี้ก็ปลูกปลูกพริกนะครับนี่ บ่ทันบ่ทันใหญ่อยู่นะครับพริก ปลูกพริกแม่น้ำมูลนะครับปลูกข้าวโพดนะครับเนาะ ปลูกถั่วนะครับปลูกไว้ถ้ากินนะครับ อยู่บ้านก็มี ปลูกคือกันนะครับมันก็อยู่ในพื้นที่ก็เลย มาปลูกถั่วนะครับ นี่ฟ้ามาชมแม่น้ำมูล ผมจร รอนแรมจากแม่น้ำมูล ทิ้งถิ่นดอกคูณเพราะความรู้น้อยต่ำต้อยเพียงดิน นะครับ เพลงเบิ่นผ้าว่าเนาะครับเนาะ เพลงเกี่ยวกับแม่น้ำมูลนี่ก็หลายนะครับเนาะ ที่ดังที่สุดก็คืออดีตรักวัน เข้าพรรษานะครับเนาะ ของท่านนายกเพิ่นนะครับเนาะ พ่อใหญ่เฉลิมพลมาลาคำเพิ่นเป็นนายกอบตเลยนะครับปัจจุบันครับ บ้านใกล้ๆกันนี่แหละครับ ฟังทั้งนั้นนะครับเห็นบ่ผู้ ที่เป็นเขาเอ่อมุ่งหลังเขียวๆเดี๋ยวนะครับ เขียวๆหิมมูลนี่ ก็เจ้าตกปลากันนะครับ มาตกเบ็ดตกปลานะครับใส่เบ็ดมาตกเบ็ดนะครับ ทางอื่นเพิ่นก็ไม่หาอยู่หากินนำนะครับเนาะ พอกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะ พอกันคลิปหน้า บรรยากาศนะครับเนาะ ได้เลยนะครับเนาะบรรยากาศ พอกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับวันนี้พามาเบิ่ง บ้านริมมูลนะครับ เป็นทีนะครับ ที่จดแม่น้ำมูลนะครับเนาะ ประมาณสี่ไร่นะครับ แต่ก่อนก็เป็นเกษตรนะครับ เป็นประมงนะครับเป็นเกษตร ด้านประมงด้านเลี้ยงปลาปลานิลนะครับเนาะ น้ำมันบ่ดีนะครับมันมีเขื่อนตันไว้เขื่อนหัวหน้าตันไว้ มันจะเฮ็ดให้น้ำเสียเลี้ยงปลาปลาก็ตายนะครับมันก็เฮ็ดให้เรา บ่มีกำไรนะครับ มีกำไรก็บ่พอจะเลี้ยงบ่พอจะต่อสู้ต่อไปนะครับ แต่ว่าพวกเพิ่นต่อสู้ไปก็มีนะครับเนาะ บอกสู่กันฟัง สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลงนะครับเนาะเจอกันคลิปหน้าขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกบ้านทุกหลังที่เขามาชมนะครับ เมนใต้คลิปไว้นะครับ มาบ้านนักล่าเห็ด Channel รับรองบ่ผิดหวังนะครับ เอา ใจไปคืนให้ทุกคนนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลงเพียงแต่เท่านี้ เจอกันคลิปหน้านะครับเนาะสวัสดีครับ
บ่ได้ย้านแล้ว ปัดไปเลย ตอนก็ได้เว้ย